สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็บรรยากาศฝนตกอยู่ตรงแยกเทเวศน์ นะครับริมคลองผดุงนะฮะทางนี้ก็ไปท่าเรือเทเวศน์นะฮะ แล้วก็ทางด้านนู้นไปหอสมุดแห่งชาตินะครับ ด้านหลังผมก็ไปทางแบงก์ชาติแล้วก็สนามหลวงนะฮะ ตรงนี้มี ร้านผัดไทยเทเวศน์นะครับเคยแนะนำไปแล้ว แต่วันนี้ผ่านมาอีกครั้งหนึ่ง มีเมนูหนึ่งที่ดูเผินๆจะเหมือนออส่วนแต่ไม่ใช่ คืออะไรครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ หอยแมงภู่นะฮะ แต่เป็นตัวใหญ่ๆหน่อยนะไม่ใช่หอยนางรมด้วยสุยน้ำดำ หอยแครงครับ หอยแครงทอดนะฮะหรือว่าหอยทอดที่ทำด้วยหอยแครงนั่นเอง เนื้อหอยแครงมันจะแน่นกว่า หอยแมงภู่แล้วก็ หอยนางรมนะฮะ แต่ว่าแป้งจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับที่ทำกับออส่วน ต้องกินกับน้ำจิ้มนะฮะ จริงๆแล้วเนื้อหอยแครงอาจจะไม่เข้ากับ การมาทำหอยทอดนะผมมีความรู้สึกอย่างนี้เพราะว่าเนื้อมันจะโดดออกมาเลยมันจะแบบ เด้งเหนียวออกมานุ่มอะไร แป้งมันจะนุ่มนะแต่ว่าเนื้อจะเด้งออกมา จะไม่ ประสานกันเท่าไหร่แต่ว่าก็มีความอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะแล้วก็ต้องกินกับน้ำจิ้มเท่านั้นนะ ว่าน้ำจิ้มเนี่ยถึงเป็นน้ำจิ้มหวานเหมือนทั่วไปแต่ว่าจะมีพริกลอยมานะครับมีพริกลอยมา อร่อยดีฮะ เขามีผักมาให้กินด้วย ผักมาแบบผัดไทยเพราะเขาขายผัดไทย แต่ว่า น่าสนใจครับเพราะว่า เราจะหาอะไรอย่างเงี้ยทานที่อื่นเนี่ยผมไม่เคยเจอเลยหอยแครงทอดนะ นอกจากนี้เขายังมีหอยลายทอดหอยลายทอดเนี่ยจะเข้ากันอร่อยกว่า แล้วก็ มีหอยนางรมมีอะไรทุกอย่างเบคอนทอดก็มีครับ เบคอนทอดจะ80 บาทอันนี้จะ50 บาทครับ ว่าถ้าอยาก เพิ่มรสชาติใส่มันกุ้งเนี่ย ก็จะเพิ่มอีก50 บาท แต่ว่า อันนี้ ผมว่าทาน50 บาทก็ น่าจะ50 บาทนะผมจำไม่ได้ น่าจะ50 บาทนะฮะ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็หอยทอดต้องทานแบบหน้าฝนอย่างเงี้ยครับ อากาศเย็นๆ ก็ ถ้าเป็นแป้งอย่างนี้ผมว่าหอยนางรมหรือว่าหอยลายจะอร่อยกว่าเอ้ยหรือว่าหอยแมงภู่ แต่ว่า มันไม่ได้ทอดมาประกอบนะคือเป็นแบบนิ่มเหมือนกันนึกภาพออส่วน แทนที่จะใส่หอยนางรมแต่ว่าเป็น หอยแครงแทนนะหอยแครง แต่ว่าถ้าเรามองคิดว่า หากินอย่างนี้เนี่ยมันไม่มีที่อื่นแล้วนะ เสียงรถเมล์ดังครับ ผมว่าที่นี่ก็เป็นทางเลือกครับใครอยากกินหอยทอดแบบแปลกๆนะสะใจกลางคืนเนี่ยมานี่ครับ ร้านเขาจะปิดตีหนึ่งนะต้องมาก่อนตีหนึ่ง เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ ร้านหอยทอดแล้วก็ผัดไทยเทเวศครับผมแยกเทเวศนะ